สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 159 ประเด็นสาระในส่วนของคลิปนี้ก็คงเป็นประเด็นคำถามตกค้างนะครับที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามมา แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ทั้งในอดีตปัจจุบันและก็เป็นปัญหาในอนาคตนั่นก็คือโรคกิ่งแห้ง คือประเด็นนั้นผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าคำว่าโรคกิ่งแห้งก็คืออาการที่เขาแสดงเป็นการแห้งที่ปลายกิ่ง โดยในลักษณะของอาการดังกล่าวนั้นบางครั้ง ไม่ใช่เป็นที่กิ่งอย่างเดียวอาจจะเป็นที่ปลายกิ่ง กิ่งขนาดใหญ่บางครั้งก็เข้าสู่ลำต้น ซึ่งนั่นหมายความว่ามันเป็นความเสียหายซึ่ง จากผลของการติดตามศึกษาผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราได้นำเอาข้อมูลจากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ นำมาสู่การบริหารจัดการในสภาพสวน เพราะฉะนั้นในส่วนของสาระในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของเทคนิคการจัดการที่จะควบคุมโรค ซึ่งเรานั้นพยายามที่จะ ใช้กระบวนการในการควบคุม ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจว่า กรณีของการที่ทุเรียนเกิดในส่วนของโรคกิ่งแห้งยอดแห้ง อันนั้นคือเชื้อราฟิวซาเรียมซึ่งเป็นเชื้อปัญหาใหญ่ แต่จากการที่เราได้ทำการศึกษาทดสอบและก็ ติดตามงานเนี่ยเราพบว่ามันเป็นการระบาด ที่บางครั้ง อาจจะเป็นฟิวซาเรียมอย่างเดียว ในบางครั้งพี่น้องเกษตรกรก็สับสนว่าเอ๊ะมันเป็นราสีชมพูหรือเปล่า แต่ส่วนที่เราพบชัดเจนนั่นก็คือการระบาดทำลายร่วมกันในระหว่างเชื้อราฟิวซาเรียมกับเชื้อราไฟทอปธอรา และองค์ประกอบสำคัญที่เรามักจะพบก็คือมอด เพราะฉะนั้นในส่วนของ ความรู้ความเข้าใจนั้นผมต้องนำเรียนครับว่าเราจะเอาวิชาการมาสู่การจัดการในสภาพสวน คือเราต้องเข้าแยกชัดเจนก่อนนะครับว่าความเสียหายอันเกิดขึ้น ในเวลานี้เนี่ย มันเกิดขึ้นจากลักษณะของเชื้อนี่คือตัวอย่างของเชื้อราฟิวซาเรียม เราจะเห็นเป็นตุ่มใยสีขาวผุดขึ้นมาตามท้องกิ่ง ในส่วนต่อมา ภาพด้านข้าง นั่นก็คือในส่วนของเชื้อราไฟทอปธอรา ซึ่งเราก็จะเห็นว่าลักษณะของลำต้นกิ่งเปลือกจะเป็นลักษณะฉ่ำน้ำสีดำ หรือสีน้ำตาลคล้ำ หรือในส่วนของเชื้อราสีชมพูซึ่งจริงๆแล้วราสีชมพูนั้นเกิดขึ้นน้อยมากในสภาพสวน ก่อนอื่นครับเราต้องมาทำความรู้จักกับในส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียมก่อนผมเองนั้นก็คงไม่ได้นำเอาอะไรมานำเสนอให้ท่านพี่น้องเกษตรกรได้ตกอกตกใจแต่ว่าเป็นการเล่าสู่กันฟัง คือก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากท่านอาจารย์ทิติหรือท่านอาจารย์โจ้จาก เทคโนโลยีในส่วนของเกษตรกระทิง นั่นก็คือเรื่องของการทำลายของเชื้อราฟิวซาเรียม ในส่วนของการทำลายของเชื้อราฟิวซาเรียมนั้นเขาเข้าไปทำลายในท่ออาหาร นี่คือหลักสำคัญเมื่อเข้าไปทำลายท่ออาหารท่ออาหารก็จะยุบตัวนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะ แตกตัวมาเป็นสปอร์ สปอร์เหล่านี้อาศัยอยู่ในดิน เมื่ออยู่ในดินมีสภาวะสภาพที่เหมาะสมเขาก็สามารถที่จะเข้าไปทางระบบราก แล้วก็เข้าไปสู่ ในส่วนของท่ออาหารซึ่งก็จะทำให้พืชนั้นเกิดแสดงอาการเหี่ยว อันเนื่องมาจากท่ออาหารถูกทำลายแต่ถ้าในกลุ่มของไม้ผล สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือกรณีที่มันมีบาดแผล มันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตและพัฒนาได้ เข้าไปสู่บาดแผลทำลายในส่วนของท่ออาหาร ประเด็นหลักสำคัญซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะต้องเข้าใจนะครับก็คือเรื่องของ เมื่อเขาสร้างเป็นสปอร์แล้วสปอร์เหล่านี้มีความทนทานครับเผาก็ไม่ตาย นะครับไปกับน้ำได้ดี นั่นคือสิ่งที่จะเป็นปัญหาแล้วก็อาศัยอยู่ในดินได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำถามและเป็นคำตอบในส่วนของกระบวนการว่าถ้าเราจะควบคุมเชื้อราฟิวซาเรียม เราจะควบคุมได้อย่างไรในเมื่อมันอยู่ในดินได้อยู่ในน้ำก็ไปได้ไกล เผาก็ ไม่ตายอันนี้เป็นข้อมูลที่ท่านอาจารย์โจ้หรือท่านอาจารย์ทิติได้เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับ เราก็อยากจะสรุปให้ท่านเห็นว่า สิ่งที่เราศึกษาและทำงานมา เรายังคงสามารถที่จะควบคุมตัวนี้ได้ก็คือเชื้อราฟิวซาเรียม ทั้งในด้านของการให้เขาอยู่ในสภาพที่สิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมคือถ้าไม่มีความทึบ ไม่มีความชื้นต้นแห้งแสงแดดสาดส่องอากาศถ่ายเทเขาก็จะต้อง ตายหรือสลายตัวหรือเสื่อมไปในที่สุดอันนี้คือโดยกลไกธรรมชาติส่วนที่2ก็คือเรื่องของสารเคมี ครับส่วนที่3ก็คือการสร้างภูมิต้านทานให้กับพืช ทีนี้เราลองมาดูครับว่าในส่วนของเชื้อราที่เราพบเห็นตามท้องกิ่งคือบังเอิญภาพนี้ชัดเจนผมก็เลยนำมาให้เห็นว่านี่คือกลุ่มของราสีชมพูซึ่งมันก็จะต้องเกิดในเช่นเดียวกับคือกลุ่มราเมือกราน้ำเนี่ยหมายความว่าเกิดในที่ทึบเกิดในที่ชื้นมีราสีชมพูมีราไฟทอปธอรานะครับมีคอร์ติเซียมมีราสีชมพูเกิดขึ้นหรือในส่วนของฟิวซาเรียม ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่เป็นคำตอบชัดเจน นั่นก็คืออาการที่เขาแสดงเราจะพบอาการยอดแห้งดังในภาพที่1นะครับ ก็คือภาพนี้ เราก็จะไล่หาสาเหตุว่าจุดที่เป็นจุด แสดง ทำให้ยอดแห้งก็คือท่ออาหารถูกทำลาย อันเกิดจากอะไรเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมเข้าไปทำลายอยู่ตามบริเวณในส่วนของท้องกิ่งทำไมมันจะต้องเกิดที่ท้องกิ่งก่อน พี่น้องเกษตรกรครับก็เพราะว่าในส่วนของท้องกิ่งนั้นเป็นแหล่งสะสมพลังงานหรือสะสมส่วนของสารอาหารที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตการออกดอกเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเต็มไปด้วยสารพลังงานซึ่งเป็นส่วนที่เชื้อราเอามาใช้ ในการเจริญเติบโต ส่วนที่2ครับด้านบนเนี่ยเขาจะโดนแดดโดนอากาศโดนแสงแดดโดนปัจจัยต่างๆเขาก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ก็ไปอาศัยหลบอยู่ในส่วนของใต้ท้องกิ่ง ในส่วนของบางครั้งเราก็จะเห็นนะครับความทึบความชื้น มันก็จะเป็นตำแหน่งสำคัญ ที่จะทำให้เกิดการผุดเป็นกลุ่มเชื้อราสีขาวถ้าเราดูให้ใกล้เข้าไปอีกนะครับเราก็จะเห็นว่า ส่วนของท่ออาหารเหล่านี้ถูกทำลาย ใบหรือแขนงหรือส่วนต่างๆก็จะถูกทำลาย นี่คืออาการที่เราแสดงเห็น ว่านี่คืออาการเริ่มต้น ดูให้ใกล้เข้าไปอีกเราจะเห็นเป็นลักษณะกลุ่มเส้นใยสีขาวบางครั้งก็เป็นสีน้ำตาลแดงอมส้ม นี่คือเชื้อที่เขาแก่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นอาการเหล่านี้เราจะเข้าใจว่านี่คือ เชื้อราฟิวซาเรียม แต่ถ้าเป็นอาการฉ่ำดำ นะครับ มีอาการน้ำฉ่ำน้ำหรืออาจจะแห้งแต่เมื่อเราเปิดดูแล้วเป็นลักษณะที่ไม่มีกลุ่มราขาวก็จะเป็นไฟทอปธอรา แต่ถ้าเป็นปื้นขาวเป็นแผ่นอันนั้นก็คือราสีชมพู เพราะฉะนั้นในส่วนของบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้พบแค่ในส่วนของกิ่งอย่างเดียวบริเวณลำต้นเราก็พบ จากการทำงานของเราพบเลยนะครับว่าองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกิดการเสียหายก็คือเชื้อราไฟทอปธอรา ร่วมกับเชื้อราฟิวซาเรียม และมีมอดเป็นตัว แพร่กระจายหรือทำลายให้เกิดความรุนแรงขึ้น ดังนั้นในส่วนขององค์ประกอบที่อยากจะย้ำก็คือ ส่วนต้นที่เราพบและมีความรุนแรงมากคือต้นที่สมบูรณ์ ต้นที่มีความทึบต้นที่มีทรงพุ่มหนาแน่นมักจะเกิดก่อน และก็ในส่วนของส่วนที่ใกล้กับแหล่งน้ำใกล้กับคลองใกล้กับ กอไผ่หรือเป็นที่อับทึบมุมชื้นยิ่งจะระบาดรุนแรงขึ้น ดังนั้น เมื่อเราเริ่มพบ สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติ ใน 2-3 ขั้นตอนจะต้องปฏิบัติควบคู่กันไปก็คือ ในส่วนของเราไม่สามารถตอบได้ครับว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นในส่วนของ ฟิวซาเรียมอย่างเดียว หรือว่าเป็นไฟทอปธอราเราก็ต้อง ควบคุมทั้งสองเชื้อ คือกรณีนี้เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของทั้งฟิวซาเรียมแล้วก็เป็นไฟทอปธอราแต่เราขูด เราใช้ วัสดุขูดเปิดเปลือก เพื่อให้สารเคมีซึม ตรงนี้จึงกลายเป็นในส่วนของ2เชื้อและ1แมลงก็คือมอด เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดการก็คือ 1 เราจะต้องควบคุมในส่วนของไฟทอปธอราโดยการ inject ภายในจะเป็นฟอสฟอริกหรือฟอสฟอริกอย่างเช่นนิวฟอส ส่วนที่2เราก็จะต้องทำการทาแผลหรือพ่นแผล ในการทาแผลหรือพ่นแผลเราก็จะใช้สารเคมี2กลุ่มนะครับเป็นสารเคมีในกลุ่มของไฟทอปธอรากลุ่มหนึ่งกับกลุ่มที่ควบคุมเชื้อราในส่วนของฟิวซาเรียมได้อีกส่วนหนึ่ง โดยในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ในอัตราเข้มข้น คือพี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับได้สรุปมาให้ผมฟังว่าท่าน มีกระบวนการจัดการ อันนี้ก็คือตัวที่เราใช้ในการ inject เพื่อควบคุมไฟทอปธอรา ในกรณีที่เรามีการเปิดเปลือกขูดทาแผลเราก็จะต้องปฏิบัติโดยละเอียด ประเด็นนะครับอยู่ที่ตรงนี้ว่ากรณีของสารเคมีที่จะนำมาใช้ในการพ่นแผล ให้เข้าใจว่าเราจะต้องใช้ในอัตราที่เข้มข้น คือมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านครับก็ได้บอกและเล่าให้ฟังว่าท่านได้ใช้สารเคมีตัวกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ราชการแนะนำหรือราคาแนะนำแต่ ท่านได้ใช้ในอัตราคือการพ่นทั้งสองพุ่มอันนั้นเป็นส่วนที่เราสามารถใช้ในเชิงป้องกัน แต่ถ้าในกรณีที่ท่านนำมาใช้กับในส่วนของกิ่ง ที่เป็นแผลหรือลำต้นท่านจะต้องทดอัตราลงมาคืออัตราคำแนะนำจากน้ำ200 ลิตรให้นำมาผสมกับน้ำ20 ลิตร แล้วผสมสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพรวมถึงสารกำจัดแมลงคือมอด และสารเคมีในกลุ่มของการควบคุมไฟทอปธอราควบคู่ไปในครั้งเดียวกันแล้วก็ทำการขูดเปิดเปลือกแล้วก็ทำการพ่นแผล ในการพ่นแผลครั้งนี้ ผมย้ำนะครับว่า ท่านจะปฏิบัติเหมือนกับที่ท่านปฏิบัติมาไม่ได้เลย ก็คือท่านทำครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไว้เป็นเดือน จะไม่ได้ผลเลยครับแต่ถ้าท่านปฏิบัติตามขั้นตอนก็คือ ท่านดำเนินการพ่นแผล เปิดเปลือกครั้งที่1พ่นแผลให้ได้3ครั้งภายในระยะเวลา10วันครั้ง10วันครั้งรวมแล้ว1เดือนเราพ่น3ครั้งท่านจะประสบความสำเร็จในการควบคุมแผลตรงนี้ ผมย้ำว่าเรามีงานทดสอบศึกษาวิจัยแล้วยืนยันผลว่าสามารถควบคุมได้ สรุป ในส่วนของตรงนี้คือเราต้องทำถึง3อย่างนะครับ นั่นก็คือการเปิดทรงพุ่มให้โปร่งให้อากาศถ่ายเท กรณีที่2เราทำการ inject เข้าต้นเพื่อรักษาภายใน กรณีที่3เราพ่น สารเคมีเข้มข้น อย่างกรณีในภาพที่นำเรียนครับเมื่อเราเริ่มพบเห็นอาการเราก็จะทำการเปิดขูดเปลือกหลังจากนั้นเราก็ใช้สารเคมี3กลุ่มเข้มข้น ก็คือกรณีสารเคมีในกลุ่มของตัวไฟทอปธอราเราใช้นิวฟอส กรณีในกลุ่มของเชื้อราฟิวซาเรียมเราก็ใช้ในส่วนของกลุ่มที่ เป็นสารในการควบคุมซึ่งเดี๋ยวอาจจะเป็นลงใช้ด้วยบินด้วยโซนหรืออะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวผมจะมี ข้อมูลให้ กลุ่มที่3ก็คือมอด ซึ่งเราก็เลือกใช้ในกลุ่มของฟิโปรนิลและ4คือสารจับใบ ในอัตราเข้มข้นคือทดจากอัตรา200ลิตรมาผสมกับน้ำ20ลิตรแต่ถ้าท่านใช้ในปริมาณน้อยท่านก็ทดจากอัตราน้ำ20ลิตรมาเหลือน้ำ2ลิตรแล้วก็ใช้อุปกรณ์ฉีดสเปรย์ สิ่งที่ท่านกำลังมองนี้ก็คือสิ่งที่เราทำงานพิสูจน์ ทีนี้เรามาดูครับ สารเคมีในกลุ่มที่เราสามารถนำมาใช้ ในการควบคุม เชื้อราฟิวซาเรียม นะครับอาจจะเป็นในส่วนของอย่างเช่นตัวคลอโรทาโรนิลบวกอะซอกซิสโตรบิน นั่นคือกลุ่มหนึ่ง หรืออาจจะเป็นโปรคอลาดบวก โปรฟิโคนาโซน หรืออาจจะเป็นทีบูโคนาโซนบวกอะซอกซิสโตรบิน หรืออาจจะเป็นอีทริไดอะโซนบวกควินโทรซิน หรือจะเป็นโปรโมโบคาบบวกของเมทารักซิล อันนี้ก็คือกลุ่มที่ควบคุมเชื้อราได้อย่างเมทารักซิลบวกแมนโคเซปก็สามารถที่จะควบคุมไฟทอปธอราได้นะครับ ไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซปไดฟิโคนาโซนบวก โปรโคนาโซน อันนี้คือกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการควบคุมโรคพืชเชื้อรา ทีนี้เรามาดูเฉพาะกลุ่มของ ตัว เมทารักซิลแมนโคเซป ฟอสเอทิลอลูมิเนียมกรดฟอสโฟนิกอย่างเช่นนิวฟอส อันนี้ก็คือตัวกลไกในการควบคุมไฟทอปธอราและก็บาดแผล อย่างกรณีของตัวคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ กรณีคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์นั้น เขาเป็นการทาบาดแผลเพื่อป้องกันโรคแต่มีข้อมูลชัดเจนนะครับว่าถ้าท่านจะเอาไปควบคุมในส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียมในการทาแผลร่วม จะต้องเป็นคอปเปอร์ ไฮดรอกไซด์ ท่านบอกร้านค้าเลยนะครับว่าเอาคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อันนี้จะไปควบคุมในส่วนของตัวฟิวซาเรียมได้ด้วย กรดฟอสฟอริก อย่างเช่นตัว ในส่วนของนิวฟอสกรด phosphoric acid นะครับ phosphoric acid ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งใช้ในการ inject เข้าต้น ฟอสเอทิลอลูมิเนียม หรือเมทราซิลกรณีเมทราซิลบวกแมนโคเซปก็จะเป็นส่วนหนึ่งทั้งพ่นได้และก็ทาแผลได้ อันนี้คือกลุ่มที่ควบคุมไฟทอปธอร่า ทีนี้ลองมาดูในส่วนของกลุ่มที่ควบคุมใน ส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียมและก็เชื้อราอื่นๆท่านจะสังเกตนะครับจะลงท้ายด้วยบินด้วยโซนอย่างเช่นตัวไพลาโคสโตบินนะครับไตรโฟรีนอะซอกซิสโตบินคลอโรทาโรนิลนะครับบวกกับอะซอกซิสโตบินนี่ก็คือกลุ่ม ที่ใช้ในการควบคุม เชื้อราฟิวซาเรียมลงท้ายด้วยโซนคือในกลุ่มโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนต่างๆหรือเฮกซาโคนาโซน นี่คือกลุ่มที่เอามาควบคุมในส่วนของฟิวซาเรียมเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือการ เลือกสารเคมี2กลุ่ม ย้ำว่ากรณีการพ่นทั้งทรงพุ่ม เป็นการใช้ในอัตราปกติเป็นเชิงป้องกัน แต่ถ้ามีการระบาดแล้วเราจะต้องทำการรักษาเฉพาะจุดนั่นก็คือที่ลำต้นที่กิ่งที่แผลเราจะต้องเปิดเปลือกขูดเปลือกแล้วก็เอาส่วนนั้นไปทำลาย แล้วก็ใช้ยาในอัตราเข้มข้นจากน้ำ200 ลิตรมาเป็นต่อน้ำ20 ลิตรอย่างเช่นเขาบอกว่าใช้300 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรเราก็จะใช้300 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร แต่ถ้าหากว่าท่านใช้น้อย ท่านอาจจะใช้แค่30 กรัมต่อน้ำ2 ลิตร นั่นคือการทดอัตรานะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับจากข้อมูลซึ่งต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์รัตยานะครับ พงษ์พิสุทธาและคณะ ที่ได้ให้ความรู้ไว้กับ ในส่วนของความรู้ที่เผยแพร่ก็คือ การควบคุมมอด สารเคมีที่เรานำมาใช้ในการควบคุมมอดร่วงท่านเลือกเอาได้เลยนะครับอย่างเช่นในกลุ่มของตัว อิมิดาโคปิกอะเซตามีพินไทยามีท็อกแซมนะครับหรือจะเป็น ในส่วนของ พิลิมิฟอร์ดเมทินไดอะซินอน โปรไทโอฟอส ส่วนผมเองที่ผมนำมาใช้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้ในส่วนของเมื่อก่อนเราใช้คอไพริฟอร์ดปัจจุบันคอไพริฟอร์ดไม่มีเราก็ใช้ในส่วนของตัว ฟิโปนิลแทนคือกลุ่มนี้คือกลุ่มที่2เราจะต้องใช้ร่วมเข้าไปในการควบคุมมอดเพราะมอดเป็นตัวสารตัวสำคัญที่ทำให้เกิดการกระจาย พี่น้องเกษตรกรครับ ในส่วนของผลของการรักษา จากโรคกิ่งแห้งที่เราได้ทำการ inject ลำต้น inject แผลพ่นแผลทาแผลแล้วก็ทาเปิดเปลือกที่กิ่ง กิ่งหรือต้นเหล่านั้น ผมสรุปให้ฟังเลยว่าถ้าในกรณีที่เป็นต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ทรงพุ่มทึบแล้วท่านคิดว่าสารเคมีเหล่านั้นจะควบคุมได้ ปรากฏว่าผลของการศึกษา เราแค่พ่นทางใบอย่างเดียวปรากฏว่าต้นเหล่านั้น ตาย แต่ถ้าท่าน พบการระบาดในต้นนั้นที่เป็นต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ท่านจะต้องเข้าไปกระบวนการจัดการทั้งระบบนะครับก็คือตัดแต่งกิ่งส่วนที่ทำลายออกแล้วก็เอาไปเผาทำลาย พอเผาทำลายปั๊บมันก็จะค้านกับในหลักการทางวิชาการก็คือ ยิ่งเผา ด้วยความร้อนด้วยอุณหภูมิด้วยควันมันจะนำพาสปอร์ฟุ้งกระจายไปทั่วอ้าวถ้าเผาไม่ได้กองล่ะ กองได้ครับ กองได้แต่ว่าท่านจะต้องระวังไม่ให้น้ำ ที่ส่วนตำแหน่งที่เรากองเนี่ยไหลเข้าสู่ต้นทุเรียน หรือไหลลงไปในคลองหรือไหลอะไรก็ตามนะครับอันนี้อยู่ที่เทคนิคและก็เราใช้จุลินทรีย์ใช้อินทรีย์นะครับในส่วนของตัวอย่างเช่น ตัว ไตโคเดอร์มาหรือในส่วนของบาซิลัสซับซิลิสลามินาเข้าไปควบคุม ในส่วนของการพ่นด้วย ตระกูลคอปเปอร์ ไฮดรอกไซด์ การปล่อยให้จุลินทรีย์แสงแดดแผดเผาการให้ต้นแห้งการให้เชื้อตายไปเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สำคัญครับ เรายืนยันได้ว่าถ้าท่านปฏิบัติ ทุกขั้นตอน และเริ่มพบการระบาดคือการสำรวจท่านจะประสบความสำเร็จดังกรณีในภาพนั้นกิ่งนี้ยังคงเป็นกิ่งที่มีชีวิตอยู่และก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ ดังนั้นจึงอยากจะฝากในช่วงท้ายคลิปนี้นะครับว่า เรา คงจะต้องจัดการ ทั้งระบบนั่นก็คือ เมื่อเราพบการระบาดเราจะต้องเปิดทรงพุ่มให้โปร่งให้โล่งอย่าไปเสียดายครับการตัดแต่งการเปิดทรงพุ่มทำให้แสงแดดสาดส่องอากาศถ่ายเทนั่นเป็นส่วนที่1ส่วนที่2เราก็จะให้ความสมบูรณ์ในเรื่องของการป้องกันโรคพืชในกลุ่มของ พลังงานเรื่องของอะกรดอะมิโน ส่วนที่3เราก็จะต้อง ทำการ รักษา โดยการอินเจค เข้าลำต้น การพ่นแผลด้วยสารเคมี3กลุ่มคือไฟทอปธอรา ฟิวซาเรียมและก็มอด และการพ่นแผลจะต้องใช้ในอัตราที่ถี่คือทุกๆ10วันจำนวน3ครั้ง สารเสริมประสิทธิภาพสารจับใบต้องใส่ นี่คือประเด็นที่ท่านสามารถจะเอาไปในการควบคุมในส่วนของโรคอันเกิดจากทั้งไฟทอปธอราทั้ง ฟิวซาเรียม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือคำตอบในคลิปนี้สวัสดีครับ